สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่านกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะก่อนจะไปดูแนวทางงวดประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะแอดได้ให้แนวทางนะไว้ที่เลขเด่นสามและรองสี่นะคะซึ่งแนวทางของเลขเด่นสามที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณาก็ไปตรงกับสองตัวบนของฮานอย วี ไอ พี นะคะส่วนแนวทางของเลขรองสี่นะอันนี้ก็ไปตรงกับสองตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจและสามตัวบนของฮานอยพิเศษนะคะถือว่าแนวทางเลขเด่นแล้วก็เลขรองที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็เข้าอยู่หลายนอยนะคะสำหรับเมื่องวดที่ผ่านมานะ ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าผลรางวัลจะออกเลขตัวไหนแม้กระทั่งตัวแอดเองนะคะแอดทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปย้อนดูแนวทางตัวเจาะนะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปเมื่องวดที่ผ่านมากันอีกครั้งนะคะ แนวทางตัวเจาะที่แอดให้ไว้นะคะจะมีเลขสี่สี่นะซึ่งอันนี้ก็ไปตรงกับสองตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจและตัวเจาะอีกตัวนะที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางก็คือเลขหกเจ็ดนะคะอันนี้ก็ไปตรงเลยกับสองตัวล่างของฮานอย วี ไอ พี นะคะเนื่องจากผลรางวัลออกหกเจ็ดนะแต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เสียดายค่ะหลุดหมดทุกตัวนะคะในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวแต่สำหรับท่านใดที่ใช้แนวทางของแอดแล้วมีโชคแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรองตัวเจาะหรือว่ากลุ่มเลขสามตัวล้วนมาจากการวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติที่แอดได้ ใช้มาประกอบการพิจารณานะคะมิได้ชักชวนให้เล่นการพนันและไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ใดๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอฟ ซี ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แม้ว่าบางวันอาจจะมีแนวทางที่แอดวิเคราะห์พลาดไปบ้าง แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้กันอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณจริงๆค่ะ และแอดเองก็ดีใจนะที่ได้แบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่านนะคะ หาก เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณา ขอบคุณมากๆค่ะ สุดท้ายนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง และสมหวังทุกประการ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของฮานอย งวดประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันได้เลยค่ะ
แนวทางฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ